Therapy Knight, a night time to heal your soul.
ไม่ว่าไนท์ไหนๆ ปัญหาทางใจควรได้รับการเยียวยา
สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟังจุฬา Radio Plus เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Therapy Knight วันนี้พวกเราก็อยู่ด้วยกันสามคนเหมือนเดิม พีพีค่ะ
คุณค่ะ
แตมค่ะ
เนื่องจากวันนี้เรื่องที่เราจะนำมาเล่ามาแชร์มีรายละเอียดเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราจะมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ฟัง
เพราะว่าไปพี่พีเป็นคนเปิดทีไรเราเข้าเรื่องไวตลอดเลยนะเนี่ย
พอดีเป็นคนชอบความว่องไวค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ซึ่งหัวข้อที่เราจะนำมาพูดคุยกันในวันนี้ก็คือ เรื่องที่ใครๆหลายคนน่าจะเคยได้ยินกันมาบ้างแล้ว นั่นก็คือโรคอารมณ์แปรปรวนสองขั้ว หรือก็คือโรค Bipolar นั่นเองค่ะ
โรค Bipolar เป็นโรคทางจิตเวชที่ค่อนข้างมีชื่อนะคะ ค่อนข้างจะเป็นที่รู้จักก็จริง แต่หลายๆคนยังคงเข้าใจผิดเกี่ยวกับอาการของโรคอยู่ และมักจะถูกนำไปใช้เป็นมุกตลก ซึ่งการเล่นมุกต่างๆ ดันไม่ได้เหมือนกับอาการจริงๆของโรคเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราก็เลยจะพาคุณผู้ฟังทุกคนมาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับ Bipolar ผ่านมุมมองของทางจิตวิทยาจริงๆ ที่ไม่ได้เหมือนกับมุกที่มักถูกนำไปเล่นเป็นเรื่องตลกค่ะ
ซึ่งโรค Bipolar หลายๆคนอาจจะมองว่ามันดูเป็นเรื่องไกลตัวใช่ไหมล่ะคะ แต่จริงๆแล้วเราสามารถพบผู้ที่เป็นโรค Bipolar ได้สูงถึง หนึ่งจุดห้า ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรทั่วไป โดยจะพบว่าเป็นโรคนี้ครั้งแรกได้บ่อยที่สุดนะคะ ในช่วง สิบห้าถึงสิบเก้า ปี รองลงมาก็จะเป็นช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ปี โดยกว่าครึ่งหนึ่งของผู้ป่วยจะมีอาการครั้งแรกก่อนอายุ ยี่สิบ ปี ถือว่าเริ่มในช่วงกำลังเติบโตช่วงวัยหนุ่มสาวเลยล่ะค่ะ
นอกจากนี้นะคะ Bipolar Disorder ยังถือเป็นโรคแบบระยะยาวเรื้อรัง แถมยังเป็นโรคที่มีโอกาสกลับไปเป็นซ้ำได้สูงมากถึง เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ
แล้วถ้ามันใกล้ตัวขนาดนี้ โรคนี้คืออะไรกันแน่ล่ะ คำตอบก็คือโรคอารมณ์แปรปรวนสองขั้ว หรือ Bipolar Disorder นะคะ เป็นความผิดปกติทางอารมณ์ชนิดหนึ่ง โดยที่ผู้ป่วยจะมีอารมณ์แปรปรวนไปมา ระหว่างอารมณ์ซึมเศร้ากับอารมณ์ดี ซึ่งไม่ได้ดีแบบธรรมดานะคะ แต่จะอารมณ์ดีมาก มากกว่าปกติค่ะ
ซึ่งการแปรปรวนของอารมณ์ไม่ได้มีการแปรปรวนแบบทันทีทันใด เช่น สิบ วิก่อนหน้ายังยิ้มอยู่ สิบ วิต่อมาก็ร้องไห้แล้วก็เศร้าไปเลยนะคะ แต่อารมณ์ในแต่ละช่วงจะอยู่นานกว่านั้นค่ะ บางครั้งเป็นสัปดาห์ หรืออาจจะเป็นเดือนๆเลยก็ได้
ซึ่งจุดนี้นี่แหละค่ะ ที่แตกต่างจากมุกที่ใครๆหลายๆคนเคยได้ยินกันมา เพราะว่าในสังคมผู้คนก็มักจะจดจำอาการของโรค Bipolar ว่าเป็นการแปรปรวนของอารมณ์แบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย แป๊บๆอารมณ์ก็เปลี่ยน ทั้งๆที่ความเป็นจริง อารมณ์ในแต่ละช่วงจะอยู่ยาวมากกว่านั้นค่ะ
ซึ่งถึงมันจะเป็นการแปรปรวนของอารมณ์ที่ไม่ได้แป๊บๆเป็นแป๊บๆเปลี่ยน แต่อาการพวกนี้ก็ยังสามารถส่งผลต่อชีวิตประจำวันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน ด้านความสัมพันธ์ การดูแลตัวเอง ทำให้ไม่สามารถดำเนินชีวิตแบบคนปกติได้ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผู้ที่เป็นโรค Bipolar วางแผนการทำงานอะไรบางอย่างเอาไว้ในช่วงระยะอารมณ์ดี วางแผนเอาไว้งานใหญ่เลย แต่พอถึงเวลาหรือช่วงใกล้ๆงานจริง ดันเป็นช่วงที่อารมณ์ผันแปรมาเป็นช่วงภาวะซึมเศร้า ก็จะสามารถส่งผลกระทบให้กับงานนั้นที่วางแผนไว้ได้ค่ะ
ดังนั้นโรค Bipolar เลยเป็นโรคที่สามารถส่งผลกระทบกับการใช้ชีวิตประจำวันของผู้ป่วยได้ แล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องตลกสำหรับคนที่กำลังต้องเผชิญหน้ากับโรคนี้อยู่จริงๆ ทั้งตัวผู้ป่วยเองแล้วก็บุคคลใกล้ชิดของผู้ป่วยเช่นกันค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเรามาทำความรู้จักความเข้าใจกับโรคนี้เพิ่มเติมกันดีกว่าเนาะ ซึ่งอาการของโรค Bipolar Disorder นะคะ สามารถแบ่งออกได้เป็นกลุ่มแบบกว้างๆได้สองชนิดค่ะ นั่นก็คือแบบที่หนึ่ง กลุ่มที่มีอาการเมเนียสลับกับช่วงซึมเศร้า หรือว่ามีแค่อาการเมเนียอย่างเดียว และแบบที่สอง กลุ่มที่มีอาการซึมเศร้าสลับกับช่วงไฮโปเมเนียค่ะ
ซึ่งความแตกต่างของเมเนียกับไฮโปเมเนียก็คือเมเนียจะอยู่นานกว่าไฮโปเมเนียค่ะ แต่ก่อนที่เราจะลงไปลึกถึงจุดนั้น เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับภาวะอารมณ์ที่ Bipolar ทั้งสองชนิดจะต้องเผชิญกันก่อน นั่นก็คือช่วงซึมเศร้านั่นเองค่ะ
ช่วงซึมเศร้าหรือ Major Depressive Episode อาการก็คือมีอารมณ์เศร้า เบื่อ ไม่มีความสุข จนคนอื่นสังเกตเห็น หรือว่าถ้าเป็นช่วงวัยรุ่นอาจจะเป็นอารมณ์หงุดหงิดแทนก็ได้ รู้สึกสนุก หรือว่าสนใจในอะไรต่างๆ ที่ทำให้มีความสุขเนี่ยน้อยลงชัดมากจนคนอื่นสามารถสังเกตเห็น น้ำหนักลดหรือว่าเพิ่ม ซึ่งไม่ได้เพิ่มหรือลดจากการฟิตหุ่นหรือออกกำลังกายหรือว่าคุมอาหารนะคะ แต่ว่าอาจจะรวมถึงการเจริญอาหารที่น้อยลง หรือว่าการเจริญอาหารที่มากขึ้นผิดปกติด้วย แล้วก็อย่างต่อมาก็คือนอนมากหรือว่าน้อยลงกว่าปกติค่ะ
นอกจากนี้ยังมีการกระสับกระส่าย หรือเชื่องช้าจนคนอื่นสังเกตเห็น รู้สึกอ่อนเพลียหรือว่าไม่มีแรง รู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าเอาเสียเลย หรือว่ารู้สึกผิดในอะไรต่างๆมากกว่าปกติ สมาธิสั้นลง คิด อ่าน ตัดสินใจช้า จนคนอื่นสังเกตเห็น และสุดท้ายมีความคิดเกี่ยวกับเรื่องความตายวนเวียนในหัวบ่อยๆค่ะ
ซึ่งอาการที่ว่ามาไม่จำเป็นที่จะต้องมีครบทุกอย่างในช่วงซึมเศร้านะคะ แต่ว่ามีเพียงแค่หนึ่งอาการขึ้นไปจากทั้งหมด เป็นระยะเวลาสองสัปดาห์ก็สามารถเป็นได้ค่ะ และนอกจากนี้อาการส่วนใหญ่ยังต้องใช้การวัดจากสายตาคนนอก กล่าวคือไม่ได้วัดจากความรู้สึกตัวเอง แต่อาการจะแสดงออกมาต่างจากช่วงปกติอย่างเห็นได้ชัด จนคนรอบข้างมองเห็นค่ะ
ซึ่งอาการพวกนี้สามารถทำให้รู้สึกแย่ เศร้า รู้สึกไม่ดีกับตัวเอง แล้วก็อะไรต่างๆรอบตัว จนอาจจะส่งผลกับการทำงาน การเข้าสังคม การดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองก็ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย Bipolar ก็เลยเป็นโรคที่ไม่ได้เป็นเรื่องตลกเลย
เพราะว่ามีคนที่รู้สึกไม่ดีกับโรคนี้จริงๆ ดังนั้นมุกตลกเรื่องเหล่านี้ก็เลยไม่น่าเอามาเล่นมากๆ และถ้าคุณผู้ฟังคนไหนที่เป็น หรือใครที่มีคนใกล้ชิดเป็น ก็อย่าลืมที่จะจับมือเอาไว้แน่นๆนะคะ
ใช่เลยค่ะ งั้นต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องช่วง mania หรือ Manic Episode กันต่อเลยดีกว่า จะได้เข้าใจเรื่องโรคนี้ได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งช่วง mania ก็คือช่วงที่มีอารมณ์คึก ทำอะไร หรือแสดงออกอะไรโดยไม่มีความยับยั้งชั่งใจ หรือว่าความยับยั้งชั่งใจน้อยลงค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถมีอารมณ์หงุดหงิดอย่างชัดเจน จนคนอื่นๆเนี่ยสามารถสังเกตเห็นได้ เป็นเวลาอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์ หรือถ้าหากในกรณีของผู้ป่วยที่ต้องทำการรักษาอาการอยู่ที่โรงพยาบาล ช่วงเมเนียอาจจะคงอยู่นานมากกว่านั้นมากๆเลยค่ะ
โดยอาการของช่วงนี้นะคะ ก็คือเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นผิดปกติ คิดว่าจะทำได้ คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ยิ่งใหญ่มากๆ นอนน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด พูดไม่หยุด อยากจะพูดคุยอยู่ตลอดเวลา มีความคิดต่างๆมากมายแล่นไปแล่นมาตลอดเวลา วอกแวกไปหมด ตั้งเป้าหมายหรือว่าหากิจกรรมที่ต้องมีเป้าหมายมากขึ้นจนผิดปกติ แล้วก็รู้สึกกระสับกระส่าย รวมถึงหมกมุ่นกับกิจกรรมที่ทำแล้วเพลิน จนบางทีก็เกิดปัญหาตามมา อย่างเช่น ซื้อของเพลินจนลืมคำนึงเรื่องค่าใช้จ่าย
ซึ่งก็เหมือนกับช่วงซึมเศร้าเลยค่ะ ก็คือไม่จำเป็นต้องมีทุกอาการพร้อมๆกันก็ได้ในช่วงนี้ แต่จะต่างกันตรงที่ว่าจะต้องมีอาการอย่างน้อยสามอาการที่แสดงออกมา หรือว่าถ้ามีแต่อารมณ์หงุดหงิดอย่างเดียว ไม่ได้มีช่วงซึมเศร้า ก็จะต้องแสดงอาการออกมาอย่างน้อยสี่อาการจากทั้งหมดค่ะ
โดยอาการเหล่านี้ถ้าเกิดว่ารุนแรงมากๆ ก็จะสามารถทำให้เกิดความบกพร่องในการใช้ชีวิตประจำวันในด้านต่างๆ แถมยังอาจจะถึงขั้นที่จะต้องได้รับการรักษาในโรงพยาบาลเลยก็มีค่ะ เนื่องจากในกลุ่มที่มีอาการรุนแรง พวกเขาก็มีแนวโน้มที่จะทำให้เกิดอันตรายต่อทั้งตัวเองแล้วก็ผู้อื่นได้
ต่อมากับช่วง hypomania หรือ hypomanic episode ก็คือจะเป็นช่วงที่มีอารมณ์คลึก คล้ายๆกับช่วงเมเนียเลยค่ะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีครบทุกอาการ ถึงจะสามารถนับว่าอยู่ในช่วงระยะนี้ แต่ว่าถ้ามีสัก สาม หรือว่า สี่ ข้อ ในกรณีที่มีอารมณ์หงุดหงิด ไม่ได้มีอารมณ์ช่วงซึมเศร้า แต่จะแตกต่างกันตรงที่ช่วงที่มีอารมณ์แปรปรวน ระหว่างช่วงซึมเศร้ากับช่วงไฮโปเมเนีย จะมีระยะเวลาที่มีอาการน้อยกว่าค่ะ ซึ่งขั้นต่ำเนี่ยก็จะอยู่ที่ สี่ วันนั่นเอง
โดยอาการต้องนับว่าแสดงถึงความเปลี่ยนแปลงจากตอนปกติมากจนคนรอบข้างสังเกตได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งสรุปง่ายๆเลยก็คือ Manic Episode ต่างกันกับ Hypomanic Episode ตรงที่ Mania จะเป็นเวอร์ชันที่มีความรุนแรงของอาการที่มากกว่า และระยะเวลายาวนานกว่า โดยจะทำให้ลำบากต่อการใช้ชีวิตมากกว่าด้วย ซึ่งอาจจะต้องถึงขั้นได้รับการรักษาในโรงพยาบาลเลยทีเดียว ในขณะที่ Hypomania จะไม่ถึงขั้นนั้นค่ะ
ซึ่งไหนๆเราก็ทราบเรื่อง Bipolar Disorder ไปคร่าวๆแล้ว งั้นเราก็มาดูกันต่อดีกว่าค่ะ ว่ามีโรคทางกาย อาการ และยาอะไรบ้าง ที่อาจจะเป็นสาเหตุให้เกิดแมเนียได้
โดยโรคประเภทแรกนะคะ นั่นก็คือโรคทางระบบประสาท ซึ่งได้แก่โรคลมชัก โรคหลอดเลือดสมอง โรคไมเกรน เนื้องอกสมอง และยังรวมถึงอาการบาดเจ็บที่ศีรษะด้วยค่ะ
ต่อมาโรคต่อมไร้ท่อ เช่น ความผิดปกติของไทรอยด์ฮอร์โมน โรคติดเชื้อ เช่นโรคเอดส์ การติดเชื้อของระบบประสาทส่วนกลาง และยังมีโรคเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกัน เช่น เอส แอล อี ด้วยนะคะ
ส่วนยาต่างๆก็เช่น ยาแก้ซึมเศร้า คอร์ติโคสเตียรอยด์ เมทิลเฟนิเดต เลโวโดพา แอมเฟตามีน และโคเคนเป็นต้นค่ะ
สำหรับคุณผู้ฟังที่สงสัยว่าตัวเองหรือว่าสงสัยว่าคนใกล้ตัวอาจจะเป็น Bipolar Disorder ก็ควรไปพบแพทย์เพื่อให้ช่วยประเมินโดยละเอียด แล้วก็วินิจฉัยโดยเร็วนะคะ เพราะว่าจะช่วยลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากการเจ็บป่วยได้ด้วยค่ะ
ซึ่งอาการระยะเมเนียมักเกิดขึ้นเร็ว และเป็นมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ภายใน สองถึงสาม สัปดาห์อาการจะเต็มที่และก้าวร้าวจนญาติเริ่มจะรับไม่ไหวต้องพามาที่โรงพยาบาล โดยอาการในครั้งแรกๆจะเกิดหลังจากเจอเรื่องกดดัน แต่หากเป็นหลายๆครั้งเข้าก็มักจะเกิดขึ้นเองโดยที่ไม่มีอะไรมากระตุ้นเลยค่ะ
และข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือคนที่อยู่ในระยะเมเนียจะไม่คิดว่าตัวเองผิดปกติ เพราะมองว่าช่วงนี้ตัวเองอารมณ์ดี หรือใครๆก็ขยันกันได้ ในขณะที่หากเป็นระยะซึมเศร้า คนที่เป็นก็จะพอเดาได้เองว่าตนเองเปลี่ยนไปจากเดิม ในระยะซึมเศร้าหากคนใกล้ชิดสนใจอาการก็มักสังเกตได้ไม่ยาก เพราะเขาจะซึมลงแล้วก็ดูอมทุกข์ค่ะ
แต่อาการแบบเมเนียจะบอกยากอยู่ค่ะ เพราะว่าในระยะแรกๆที่อาการยังไม่มาก เขาก็จะดูเหมือนเป็นแค่คนขยันที่อารมณ์ดีก็เท่านั้น แต่ว่าถ้าสังเกตจริงๆ ก็จะเห็นว่าลักษณะแบบนี้ไม่ใช่ตัวตนของเขา เขาจะดูคึกคักมากกว่าปกตินั่นเองค่ะ
ส่วนสาเหตุของการเกิดโรค Bipolar ปัจจุบันเชื่อว่าสาเหตุของความผิดปกติทางอารมณ์มีได้หลายสาเหตุ ซึ่งแบ่งออกได้เป็นปัจจัยทางชีวภาพ ปัจจัยทางสังคม และปัจจัยทางพันธุศาสตร์ค่ะ
โดยปัจจัยที่หนึ่ง ปัจจัยทางชีวภาพ หรือความผิดปกติของสารสื่อประสาทในสมอง ฮอร์โมนอะดรีนาลีน เซโรโทนิน และโดพามีน ทำงานผิดปกติจนเกิดความไม่สมดุลกัน การนอนหลับที่ผิดปกติ และความผิดปกติของการทำงานในส่วนต่างๆ ของสมองที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมอารมณ์ค่ะ
ส่วนปัจจัยที่สอง ปัจจัยทางจิตสังคม เช่น การไม่สามารถปรับตัวเข้ากับความเครียด หรือปัญหาต่างๆภายในชีวิตได้ ก็สามารถกระตุ้นให้เกิดความผิดปกติทางอารมณ์ขึ้นมาได้เช่นกันค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ปัจจัยทางสังคมไม่ใช่สาเหตุของโรค แต่อาจเป็นตัวกระตุ้นให้โรคแสดงอาการได้ค่ะ
และสุดท้ายปัจจัยที่สาม ปัจจัยทางพันธุศาสตร์ ปัจจุบันเรายังไม่ทราบรูปแบบของการถ่ายทอด และสุดท้ายปัจจัยที่สาม ปัจจัยทางพันธุศาสตร์ ปัจจุบันนะคะเรายังไม่ทราบรูปแบบของการถ่ายทอดผ่านยีนที่ชัดเจนของโรค Bipolar แต่จากการศึกษาพบว่าสามารถพบโรคนี้ได้บ่อยขึ้นในครอบครัวที่มีผู้ป่วยเป็น Bipolar มากกว่าในประชากรทั่วไปค่ะ
โดยคนที่ป่วยเป็นโรคนี้เมื่อมีลูก ลูกจะมีโอกาสเป็นถึง สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นความเสี่ยงทางกรรมพันธุ์ก็เป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดโรคนี้ได้ค่ะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าลูกของคนที่ป่วยจะต้องเป็นเสมอไปนะคะ เพราะคนที่พ่อกับแม่เป็นลูกก็ไม่ได้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
และจะเห็นว่าแม้แต่ในแฝดไข่ใบเดียวกัน ถึงจะมีอะไรเหมือนกันหมดทุกอย่าง แต่คนหนึ่งเป็นอีกคนหนึ่งก็ไม่ได้เป็นได้เช่นกันค่ะ เพราะว่าการแสดงออกของอาการยังขึ้นกับปัจจัยอื่นอีกหลายๆอย่าง อย่างเช่นสภาพแวดล้อม แล้วก็ความกดดันต่างๆเป็นต้นค่ะ
ดังนั้นแล้วโรคนี้จึงไม่ใช่โรคทางพันธุกรรมเหมือนอย่างกับโรคฮีโมฟีเลียหรือโรคทางพันธุกรรมอื่นๆ แต่จะคล้ายกับโรคเบาหวานมากกว่าค่ะ คือพ่อกับแม่เป็นลูกก็มีความเสี่ยงแต่ไม่แน่ว่าจะเป็น บางคนพ่อแม่ไม่เป็น แต่ตัวเองเป็นก็มีค่ะ
ซึ่งข้อมูลดีๆเหล่านี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากโรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล กับโรงพยาบาลเพชรเวชด้วยนะคะ
ทีนี้หลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าแล้วภาวะแทรกซ้อนที่มากับโรคทางอารมณ์ Bipolar ล่ะมีอะไรบ้าง คืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ฟัง การเป็นโรคนี้ไม่ได้มีแค่ผลทางด้านอารมณ์เพียงอย่างเดียวนะคะ แต่ยังมีผลข้างเคียงแล้วก็ภาวะที่สามารถเกิดแทรกซ้อนอื่นๆได้อีกมากมายเลยค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น โรคเกี่ยวกับทางจิต โรคหัวใจ โรคเบาหวาน โรคอ้วน ความผิดปกติที่เกิดจากการรับประทานอาหาร หรือโรคเกี่ยวกับสมาธิ เป็นต้นค่ะ ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ โรคนี้เนี่ยยังมีผลต่ออารมณ์และผู้คนรอบข้างด้วย
ดังนั้นแล้วผู้ป่วยจึงมักมีปัญหาทั้งด้านความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ด้านการทำงานหรือการเรียน รวมไปถึงด้านวิถีชีวิตในแต่ละวันด้วยค่ะ ซึ่งในบางรายที่รุนแรงอาจจะมีความคิดถึงขั้นอยากฆ่าตัวตายเลยก็ได้
โห จริงๆแล้วโรคนี้เนี่ยอันตรายถึงชีวิตเลยนะคะเนี่ย
ใช่ เพราะงั้นทุกๆคนเนี่ยต้องอย่าลืมสังเกตอาการตัวเอง และคนรอบข้างดีๆนะคะ หากพบอาการที่เข้าข่ายก็อย่านิ่งนอนใจดีกว่าค่ะ พวกเราแนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปปรึกษาแพทย์ เพื่อวินิจฉัยจะเป็นการดีที่สุดค่ะ
ไหนๆพีพีก็พูดถึงการเข้าพบแพทย์แล้ว เราก็มาพูดถึงการรักษาโรค Bipolar กันดีกว่าค่ะคุณผู้ฟัง ว่าเจ้าโรคนี้เนี่ยวงการการแพทย์เขาจะมีวิธีการรักษาอย่างไรบ้าง
ได้เลย ก็ต้องขอเกริ่นก่อนนะคะว่าโรค Bipolar เนี้ยน่าเศร้าที่ยังไม่มีวิธีการรักษาให้หายขาดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับโรคทางจิตหรือว่าโรคทางอารมณ์อีกหลายๆโรคค่ะ แต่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 การรักษาของโรคนี้จะเป็นการรักษาตามอาการแล้วก็ตามระดับความรุนแรงของโรคแทนเพื่อควบคุมอาการให้มีผลกับผู้ป่วยน้อยที่สุดและมีวิธีการรักษาที่หลายแบบเลยค่ะ
วิธีแบบแรกนะคะ เป็นการรักษาด้วยยาค่ะ วิธีนี้มีเป้าหมายคือเพื่อคอยรักษาระดับสารสื่อประสาทภายในสมองให้อยู่ในระดับปกติ เพราะโรคนี้อาจทำให้เกิดภาวะซึมเศร้าได้ ดังนั้นผู้ป่วยจำเป็นต้องรับยาและปฏิบัติตามคำแนะนำของหมออย่างเคร่งครัด จนกว่าหมอจะสั่งให้หยุดยา เพื่อป้องกันอาการกลับมาเป็นซ้ำ หรือป้องกันไม่ให้มีอาการรุนแรงมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะ
และวิธีที่สองคือการบำบัดรักษานั่นเองค่ะ เพราะนอกจากจะใช้ยาแล้วเนี่ย ผู้ป่วยอาจจะต้องเข้ารับการรักษาด้วยวิธีบำบัด ซึ่งมีด้วยกันอยู่หลายวิธีเลยค่ะ เช่น การรับคำปรึกษาจากแพทย์ การเข้าร่วมกลุ่มบำบัดเป็นต้น
นอกจากนี้ผู้ป่วยยังสามารถหาข้อมูลศึกษาเกี่ยวกับโรคที่ตนเป็นอยู่เพื่อให้มีความเข้าใจกับตนเองมากขึ้นแล้วก็สามารถรับมือกับอารมณ์แล้วก็อาการของตนเองได้ค่ะ
ทีนี้เราก็พูดความหมาย สาเหตุ อาการ ภาวะแทรกซ้อน และวิธีการรักษาของโรค Bipolar ไปแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะพูดถึงเรื่องการป้องกันไม่ให้เป็นโรค Bipolar กันค่ะ
ไม่อยากเป็น Bipolar ทำอย่างไรได้บ้าง ต้องบอกก่อนนะคะว่าโรคนี้เป็นโรคเกี่ยวกับอารมณ์ จึงไม่ได้มีวิธีที่จะสามารถป้องกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่อย่างน้อยเราก็สามารถป้องกันปัจจัยเสี่ยงที่อาจทำให้เกิดโรคนี้ได้ เช่นการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิตนั่นเองค่ะ
หรือถ้าหากเป็นโรคนี้ก็ต้องปฏิบัติตามคำแนะนำแล้วก็กินยาตามที่แพทย์สั่งเป็นประจำนะคะ ห้ามหยุดเด็ดขาด เว้นเสียแต่ว่าจะเป็นคำสั่งจากทางแพทย์ และถ้าเกิดมีสัญญาณของภาวะแทรกซ้อนอื่นๆ ก็ไม่ควรที่จะปล่อยทิ้งไว้ แล้วก็ควรรีบเข้าพบแพทย์เพื่อหาวิธีรักษาในทันทีค่ะ
เพราะโรค Bipolar เป็นโรคทางอารมณ์ที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้กับทุกคนค่ะ ดังนั้นแล้วการดูแลสุขภาพจิตใจและสุขภาพกายจึงเป็นเรื่องสำคัญ แต่ถ้าเป็นโรคนี้ไปแล้วก็ควรจะปฏิบัติตามคำสั่งของแพทย์อย่างเคร่งครัด ย้ำนะคะว่าอย่างเคร่งครัดเลย เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ
และข้อมูลดีๆเหล่านี้ก็ต้องขอขอบคุณโรงพยาบาลเพชรเวชด้วยนะคะ
เอาละค่ะ ก็ก่อนจากกันวันนี้เราก็ต้องมาพร้อมกับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับโรค Bipolar เพิ่มเติมกันดีกว่า คุณผู้ฟังรู้ไหมคะว่ามันมีวัน Bipolar ด้วยนะคะ
เอ้ย อันนี้ไม่เคยได้ยิน แต่พอรู้มาว่าโลกของเรามีกำหนดวันให้กับหลายๆอย่าง
มีก็เหมือนวันสตรีสากล วันแมวสากล วันรักโลกสากล ของโรคทางจิตเวชก็มีเหมือนกัน ซึ่งจริงๆวัน Bipolar เนี่ยก็ผ่านมาแล้วนะคะคุณผู้ฟัง วัน World Bipolar หรือว่าวัน Bipolar สากลเนี่ยถูกตั้งไว้เป็นวันที่ สามสิบ มีนาค่ะ
ใช่เลย แล้วเขาก็ไม่ได้ตั้งวัน Bipolar ให้มันเป็นวันที่ สามสิบ มีนา เพราะว่าแค่อยากตั้งเฉยๆนะคะ มันมีที่มาด้วย
ก็สาเหตุที่เขากำหนดให้เป็นวันที่ สามสิบ มีนา นั่นก็เพราะวันที่ สามสิบ มีนาเนี่ย ตรงกับวันเกิดของวินเซนต์แวนโกะนั่นเองค่ะ
ไหนเมื่อกี้ใครบอกว่าไม่รู้ไงคะ
เอาก็จัดรายการก็ต้องหาข้อมูลไหม ส่งต่อบทเป็นสีสันค่ะ
อ่าค่ะค่ะค่ะก็กลับมาที่เรื่องของเรานะคะก็วินเซนต์แวนโกะเป็นจิตรกรเอกของโลกที่มีผลงานที่คุณผู้ฟังหลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกันดีนะคะ อย่าง Starry Night หรือว่า Sunflower ค่ะ
ซึ่งคุณแวนโกะเนี่ยเกิดเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม แล้วก็เสียชีวิตลงเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ก็ราวๆเมื่อร้อยกว่าปีก่อนในสมัยนั้น เรื่องจิตเวชแล้วก็การรักษาต่างๆ ก็ยังไม่ได้ดีเทียบเท่ากับปัจจุบัน ยังไม่ค่อยมีคนรู้จักกับโรค Bipolar มากนัก แต่ว่าจากพฤติกรรมแล้วก็บันทึกของแวนโกะก็ทำให้นักจิตวิทยาเชื่อกันว่าในสมัยที่คุณแวนโกะยังมีชีวิตอยู่ เขาน่าจะเป็นโรค Bipolar ค่ะ
ไม่ใช่แค่โรค Bipolar นะคะ แต่ว่าโรคทางจิตเวชอื่นๆ อย่างโรคซึมเศร้า โรควิตกกังวล หรือโรคหลายบุคลิกภาพ ก็มีนักวิจัยหลายท่านที่มีทฤษฎีออกมาว่า คุณแวนโกะน่าจะเป็นโรคเหล่านี้ด้วยเช่นกันค่ะ
ซึ่งสาเหตุหนึ่งที่เชื่อกันว่าทำให้คุณแวนโกะเป็นโรคทางจิตเวชนะคะ นั่นก็เพราะว่าในสมัยที่คุณแวนโกะได้เริ่มวาดภาพ เริ่มอาชีพจิตรกรของเขาเนี่ย รูปภาพที่เขาวาดไม่ตรงกับบรรทัดฐานความงามในสมัยนั้นค่ะ ส่งผลให้ช่วงที่เขามีชีวิตอยู่นั้น ต้องอยู่อย่างอดอดอยากๆ แล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ต่อว่าต่อขานเรื่องภาพของเขาหนักเลยทีเดียว
อีกทั้งถ้าใครเคยอ่านประวัติของคุณแวนโกะมาบ้างก็น่าจะเคยได้ยินเรื่องของจิตรกรที่ตัดหูของตัวเองนะคะ
ในตอนนั้นเนี่ย คุณแวนโกะได้ทะเลาะเบาะแว้ง ก่อนจะตัดสินใจตัดหูข้างซ้ายของตัวเองทิ้ง เพื่อประชดอารมณ์ณขณะนั้นค่ะ แล้วก็ยังมีพฤติกรรมอีกหลายอย่างที่ต่อมานักจิตวิทยาบ่งชี้กันว่าอาจจะเป็นอาการของโรค Bipolar
อีกทั้งยังมีจดหมายที่คุณแวนโกะเขียนหาคุณทีโอ น้องชายแท้ๆของตัวเอง ว่ารู้สึกทรมานกับอาการป่วยของตัวเอง เลยยิ่งเป็นหลักฐานสำคัญให้นักจิตวิทยาเชื่อว่าคุณแวนโกะป่วยมากขึ้นค่ะ
ทั้งนี้คุณแวนโกะก็ยังมีโอกาสได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลจิตเวชนะคะ และถึงแม้ว่าเขาจะเข้ารักษาอยู่ก็ตาม ตลอดชีวิตของเขาเลยเนี่ยก็ยังได้ผลิตผลงานต่อไปอีกมากมาย จนรวมๆแล้วเป็นพันชิ้นเลยทีเดียว
ถึงแม้ว่าในปัจจุบันชื่อวินเซนต์แวนโกะจะดังจนเป็นที่คุ้นหูคุ้นตาของพวกเรามาก แต่ในตอนนั้นเนี่ย ในขณะที่คุณวินเซนต์แวนโกะยังมีชีวิตอยู่ ภาพวาดของเขาขายได้เพียงแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นเองค่ะคุณผู้ฟัง ก่อนที่จะจบชีวิตลงในวัย สามสิบเจ็ด ปี
แล้วทำไมงานของคุณวินเซนต์แวนโกะถึงได้โด่งดังขึ้นมาได้ นั่นก็เพราะหลังจากที่คุณแวนโกะเสียชีวิตเนี่ย ภรรยาม่ายของคุณทีโอ น้องชายของคุณวินเซนต์ คุณโจฮาน่า ก็ได้ผลักดันงานของคุณวินเซนต์ต่อค่ะ จนโด่งดังกลายมาเป็นที่นิยมจนถึงปัจจุบัน
ซึ่งหลายคนก็คงลงความเห็นว่าเพราะอาการป่วยของคุณแวนโกะทำให้ภาพดูมีความซับซ้อนมีมิติ แล้วก็มีความคลั่งแทรกอยู่ภายในผลงาน
ทำให้หลังจากนั้นคุณแวนโกะก็ได้เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของศิลปินที่คลั่งไคล้ในศิลปะ และแผดเผาอุทิศตนให้กับศิลปะเพียงอย่างเดียว เป็นความโรแมนติกและความคลั่งของจิตรกรเลยทีเดียวค่ะ
และเพราะอาการป่วยที่สันนิษฐานกันว่าเป็นโรค Bipolar ของคุณแวนโกะนะคะ ทำให้ทาง World Bipolar ตัดสินใจตั้งวัน Bipolar สากลให้ตรงกับวันเกิดของจิตรกรท่านนี้นี่เองค่ะ โดยเป้าหมายของวัน Bipolar สากล คือทำให้ผู้คนตระหนักถึงโรคนี้มากขึ้น ทำความเข้าใจเกี่ยวกับโรคนี้ แล้วก็ทำให้คนตระหนักรู้ว่าเราสามารถใช้ชีวิตร่วมกับคนที่เป็นโรค Bipolar ได้นั่นเองค่ะ
ซึ่งกิจกรรมของวัน Bipolar สากลที่ผ่านมานะคะ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด จึงต้องทำให้จัดงานในรูปแบบออนไลน์ค่ะ ซึ่งก็เปิดโอกาสให้คนได้ถามไถ่จากผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับโรค Bipolar นั่นเอง
ข้อมูลดีๆทั้งหมดนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ A Day และ Workpoint Today ด้วยนะคะ
เอาละค่ะ ก็หวังว่าวันนี้คุณผู้ฟังจะได้รับสาระความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะคะ
และที่สำคัญเลยก็คือโรคทางจิตเวชเป็นโรคอย่างหนึ่ง ไม่ใช่เรื่องน่าอายที่จะไปหาจิตแพทย์เพื่อรักษา และการที่เรามีอาการทางจิตก็ไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนบ้านะคะ หากป่วยก็ไปรักษาง่ายๆแค่นั้นเองเลยค่ะ
และสำหรับคืนนี้พวกเราก็ต้องขอลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ได้ในวันอังคารหน้า กับรายการ Therapy Night เวลา สองทุ่มครึ่งทาง Chula Radio Plus เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ หรือทางแอปพลิเคชัน Joox
และสามารถฟังย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ ซี ยู เรดิโอ ดอท จุฬา ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือทางเพจ Facebook Therapy Knight ทุกวันพุธเวลา สองทุ่มตรง แล้วสัปดาห์หน้าพวกเราจะกลับมากับหัวข้ออะไร อย่าลืมมาติดตามกันนะคะ สำหรับคืนนี้ สวัสดีค่ะ
Therapy Knight, a night time to heal your soul.
ไม่ว่าไนท์ไหนๆปัญหาทางใจควรได้รับการเยียวยา